สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องชุงหมัง Channel นะครับ ในช่วงชุงหมังช่างม สามนะครับผม วันนี้ประเดิม EP แรกนะครับ ก็ จะเอาประสบการณ์นะครับที่เคยได้พบเจอนะครับ มา คุยกับพี่ๆน้องๆนะครับ ประสบการณ์เรื่องการซ่อมรถนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนะครับท่อกรองสแตนเลสนะครับที่ วัยรุ่นชอบ ใส่กันนะครับ เป็น ท่อกรองสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็มีหลายคนนะครับที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ ดีนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ไม่มีความรู้ แล้วไปใส่เองนะครับทำให้เกิดความเสียหายกับ เครื่องยนต์นะครับ ท่อเลสนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นนะครับหลายคนชอบใส่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ automatic นะครับ เป็นพวก Pcx นะครับ พวกคลิกพวกอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าท่อกรองนะครับ เดินเร่งๆมันจะอยู่ ข้างล่างนะครับ ข้างใต้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเศษทรายเศษอะไรมันจะเข้าไปได้นะครับ เพราะว่า น้องๆนะครับ บางคนนะครับ ซื้อไปใส่เองนะครับ พอใส่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทากาวหรือไม่ได้มีการซีลนะครับ ก็คือตรงนี้ เศษทรายมันสามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ทำให้เครื่องยนต์มันสึกหรอไวนะครับ พอพวกเศษทรายมันเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ย นะครับ มันจะทำให้เครื่องหลวมควันออกไวนะครับ บางคันออกรถไปยังไม่ถึงหมื่นกิโลนะครับ หรือหมื่นกิโลนิดๆนะครับ ก็ไปถอดเปลี่ยนกรองตัวนี้แหละ นะครับ พอใช้ไปสักพักนะครับ รถจะมีอาการนะครับควันไหลนะครับ กินน้ำมันเครื่องนะครับ คือ หลวมผิดปกตินะครับ หลวมไวเกินนะครับ ปกติเครื่องยนต์เนี่ยนะครับศูนย์เขารับประกันสามหมื่นโลยังไงก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าดูแลดีๆ แต่ตัวนี้นะครับ บางคันหมื่นกว่าโลนะครับ ต้องทำเครื่องใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าไปเปลี่ยนตัวนี้มานั่นแหละครับ ก็คือ เปลี่ยนตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ ถ้าเราทำเป็น นะครับ อันนี้เราจะไม่พูดถึงเนาะเราจะมาพูดถึงข้อเสียของมันที่ บางคนไม่รู้แล้วมาเปลี่ยนเองนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้ไปหาช่าง ที่มีประสบการณ์นะครับ หรือถ้าจะทำต้องซีลดีๆนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเป็นโอลิง เป็นยางนะครับ เป็นยาง หาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะสะดวกนะครับ ก็คือ แล้วก็กันเศษพวกสิ่งสกปรกได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาภาพนะครับตัวอย่างนะครับ ที่เจอเคสตัวนี้เป็นเคสหนักสุดนะครับ ที่ผมเคยเจอนะ บางคันเจอก็แค่เครื่องหลวมนะครับ แต่คันนี้นะครับก็คือ น้ำมันเข้าไปในเครื่องเครื่องยนต์เลยนะครับทำให้ก้านสูบคด นะครับก้านสูบขดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตัวนี้ นะครับสังเกตดูนะครับเขาจะไม่มีการซีลนะครับเศษทรายมันสามารถเข้าไปได้ นะครับแล้วก็ น้ำอ่ะมันเข้าไปอยู่ในเรือนกรองอากาศนะครับน่าจะเข้าเริ่มเข้านานแล้วแหละนะครับแล้ววันนั้นน้องเขาบอกว่าขับไปนะครับลุยฝนกลับต่างจังหวัดนะครับแล้วมันได้ยินมีเสียงดังนะครับ เสียงดังเหมือนลมมันดูดน้ำเข้าไปในเครื่องครับดูด เสียงมันดังปุ๊บแล้วทีนี้รถมันก็ดับ นะครับ ทีนี้ก็ไปไหนต่อมันได้เลยนะครับพอผมเอามาถอดก็ เป็นอย่างภาพนี้เลย นะครับก็อันนี้ก็มาสั้นๆนะครับเอาประสบการณ์ที่เคยเจอมานะครับตัวท่อกรองเลสเนี่ยนะครับก็คือ เขาเอาไว้ใส่สำหรับรถที่มันที่เขา modify นะครับก็คือต้องการให้อากาศมัน เข้าได้ดีนะครับหรือน้องคนไหนอยากจะแต่งสวยงามตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับแต่ว่าต้องซีลให้ดีๆแค่นั้นเองนะครับก็คือถ้าเราไม่มีความรู้เราไปทำเองมันจะเกิดข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ก็คือ ถ้าแนะนำให้ดีที่สุดเลยไปหาช่างนะครับช่างที่มีฝีมือนะครับที่มีประสบการณ์นะครับก็คลิปนี้มาสั้นๆนะครับประเดิมคลิปแรกนะครับของชุงหมังช่างม สามนะครับแล้วต่อไปจะมีประสบการณ์ดีๆอะไรมาเล่ามานำเสนอก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ